สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ต้องไปเถอะครับผมนะครับนะมื้อนี้อยู่ฟาร์มเสี่ยน้อยครับนะยามข้าวแลงบรรยากาศดีขนาดครับนะ พาเบิงงัวเจเนเรชั่นใหม่ของฟาร์มเสี่ยน้อยครับนะเบิงตะละโตนะหูยาวกากซากนะครับนะอยู่นี่นี่นะครับนะถึงหูถึงหนาถึงเนื้อโตนะครับนะ มีมดนะครับนะมีลูกสาวมาริโอเนี่ย นะ นะสวยงามมากนะครับ ตัวนี้มักเด็ดน้ำข้นตัวนี้ นะนี่ลูกสาวมาริโอนะครับนะบรรยากาศดีครับนะ บรรยากาศดีมากนะครับ ตัวนี้สวยมาก นะตัวโตนี่หูยาวกากซากครับพี่น้องครับนะ บรรยากาศดียามข้าวแลง ก็ตัวกับหูยาวพี่น้องครับ ใบดีเลยหน้าดีพร้อม อ่ะนี่ก็ลูกสาวมาริโอตัวนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ใบดี สูงพร้อมครับเนี่ยเบิ้งครับ เนี่ยสูงมากนะครับ เนี่ยสูงยาวเขาดีนะลูกสาวมาริโอตัวนี้นะครับ อ่ะลูกมา หูยาวกักสาก โอ้ หมูทองเนี่ยเลยตัวนี้นะครับนะ นี่บรรยากาศยามข้าวแลงอยู่ครับฟาร์มเสี่ยน้อยพี่น้องครับนะ นะวัว นะครับนี่อยู่ฟาร์มเสี่ยน้อยนะครับ ยามข้าวแลงบรรยากาศดีขนาดเลยครับ นี่ น้องหมูทองแน่นอนตัวนี้นะ หัวนี่หัว เจอชัดไหมนะครับของพี่น้อย ทั้งหูสั้นทั้งหูยาวนะครับ ปะปนกันไปนะครับ บรรยากาศดี เฮ้ยลูกคุณล้ามจะมาผิดนะครับ ตัวนี้น้องหมูน้อย พี่นายตัวตัวนี้หมูหมูอะไรหมูทองวะ เอ้ยหมูทองครับพี่น้องครับไม่หมูน้อยครับหมูทอง น้องหมูทองตัวนี้ ลูกของแม่แดงน้อยนะครับ <laughs> บรรยากาศ นี่น้องกันตัวนี้น้องใบใบชานะ ที่ตัวสีแดงขวามือนะครับน้องใบชา นี่เลยน้องใบชา
มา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 
นะลูกมาตัวนี้ลูกขุนรามตัวนี้นะ บรรยากาศ สวยงามมากโอเคพี่น้องครับนะเดี๋ยวผมตรวจท้องงัวนะครับนะฮะ สวัสดีครับผม อืมนะเบิ้งครับพี่น้องครับนะบรรยากาศนะฮะ ดีขนาดครับ <laughs> เห็นกัน พาเบิงสุดยอดแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับนะสายเลือดดีมากนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะหงแดงนะครับ นะสวยงามมากตัวนี้นะครับนะอยู่ฟาร์มของเสี่ยน้อยนะครับนะตัวนี้เป็นงัวสายเลือดดีเลยนะครับนะ สายเลือดดีมากมื้อนี้แหละครับนะสิมาตรวจท้องนะผมผสมไว้นะครับนะ ฝังฮอร์โมนผสมไว้นะครับ น้องหงแดงนะครับ วันนี้เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ มาเอามาเลยครับ นี่เดี๋ยว บรรยากาศนะฮะอยู่ฟาร์มเสี่ยน้อยนะครับมาเลย นี่บางส่วนนะฮะแค่บางส่วนนะฮะของฟาร์มเสี่ยน้อยนะครับ แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับบรรยากาศดีครับนะฮะ ฟาร์มเสี่ยน้อยมื้อนี้ นี่เป็นงัวสาวนะครับพวกนี้นะครับเป็นงัวสาว เจเนอเรชั่นใหม่นะครับนะ ล้อกับล้อ ผสมแล้วครับนะฮะกับล้อผสม งัวสาวเจเนอเรชั่นใหม่นะฟาร์มเสี่ยน้อยนะครับบรรยากาศดีครับนะ ของเขาสวยงามมาก บรรยากาศครับนะอันนี้คือนะครับแม่ใหญ่นะครับนะเมื่อนี้วันที่ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับนะสองพันสิบห้านะครับอันนี้ท้องนะครับนะผมตรวจท้องไปแล้วนะอัลตราซาวด์ไปแล้วนะครับนะ ท้องไปแล้วครับนะ เพิ่งตรวจไปนะครับ นี่มีรุ่นเลยครับนะนี่ลูกสาวบอยอุบลแท้ๆนะครับนะ ประเภทนะฮะงัวยักษ์นะครับตัวนี้นี่แบบโอ้นะสูงท่วมหัวครับนะ นะใหญ่มากครับตัวนี้นะครับใหญ่อีหลีครับ ลูกบอยอุบลนะครับนะ นะตัวนี้ติดสายยูนิทาริโอพร้อมนะครับ ใหญ่มากนะยินดีกับเสี่ยน้อยด้วยครับนะฮะท้องแล้วนะครับนะฮะ อ๋อ ตัว เบิ้งครับพี่น้องนะฮะ ว่าเป็นสร้างครับนะง่ายหักไหลนะครับนะฮะ ง่ายอีหลีครับ ใหญ่จริงๆครับอย่างน้าตายค้างนะครับนะ อยู่นี่นะครับนี่แม่ใหญ่นะครับนะท้องแล้วนะยินดีกับเสี่ยน้อยด้วยครับนะ นะ นี่ฝังซีด้าแล้วก็ผสมนะครับนะ อย่างหน้าตาช้างนะครับ นี่ทองคำขาว นะอันนี้ลูกสาวชิงโพธิ์ดำนะครับ ตัวนี้ลูกชิงนะครับ ทองคำขาวนะตัวนี้แบบอู้นะ ประเทศนะครับ นะสุดๆตัวหนึ่งนะครับนะ หนาลึกนะครับตัวนี้นะครับหนาลึกนะครับ นะอยู่ฟาร์มเสี่ยน้อยนะครับมันนี้ นี่บอลทองนะครับเนี่ยบอลทองเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมฝังซีดาตัวนี้ นะครับ ได้มากหนามากโอเคพี่น้องครับนะฮะมันนี้ก็นะขอความแสดงความยินดีกับเสี่ยน้อยนะครับนะทองเรียบร้อยครับไม่ง่ายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ